เอาละครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft 0.13.0 นะครับ part 1นะครับ ที่จริงผม cast ไปแล้ว part 1กับ part 2ครับ แต่ว่าผมลงไปแค่ part 2เพราะว่า part 1มันยาวเกิน ผมก็เลยว่าจะมาทำ part 1ใหม่ครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ขอนอนกันก่อนนะครับ ผมขอไปหาของในแถวนั้นกันนะครับ ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า เราจะลงเหมืองกันดีไหมครับ เอาไว้ part หน้าดีกว่าครับ หรือว่า part นี้ดีครับ part นี้ดีกว่าครับ ผมขอไปเอา pickaxe ก่อนนะ pickaxe โอเค จึ๊บ ก่อนที่เราจะออกไปผมขอทำแท่นไม้บูชาก่อนครับ ถ้าใครถามว่าเพื่ออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค นี่คือแท่นบูชาของเราครับ ฟาราโน ผมว่าผมมีภารกิจแล้วล่ะครับ นี่ไงหมู เรารู้จักกันหรือเปล่า ดาบตกนะครับเมื่อกี้ นี่เนื้อหมู อันนี้เนื้อวัวเหรอ จำไม่ได้แล้วครับ เนื้ออะไรเป็นเนื้ออะไร ช่วงนี้ก็แหลกเนี่ย อันนี้ผมขอมาลงเหมืองนะครับ ชิบกระตึบกระตึบ กระตึบ กระตึบกระตึบกระตึบอ้าวมาที่เดิม เพื่อ อะไร อ๋อตอนบ้านเรา ตอนนี้เราก็เห็นแมงมุมกันแล้วนะ เราจะบอกทำไมเนี่ย อ้อยขึ้นไม่ได้ อ้อยขึ้นไม่ได้ ผมว่ากระโดดแบบนี้จะดีกว่านะ กว่าจะถึง มืดเนี่ย งั้นขอแค่ นี่ก่อนแล้วกัน เฮ้ยเจอถ่าน ถ่านจ๋าถ่าน ปัก ปัก เอากดชิปเลยนะครับ ผมขอตัดช่วงนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าดูท่าทางแล้วจะลำบากน่าดู เอาละครับ กลับมากันอีกครั้งนะครับ เมื่อกี้ผมได้ไปตรงนู้นครับ แล้วก็ไปเจอสเกลครับ เมื่อกี้ขึ้นไม่ได้นะครับ ปรากฏหาเหมืองไม่เจอ มืดอีกต่างหาก ทำอะไรดีครับ ว่าแต่ ผมจำไม่ได้แล้วว่าท็อตมันมาจากไหนครับ แป๊บนึงนะครับ ผมขอเปลี่ยนก่อนครับ ผมขอจบคลิปเลยแล้วกันนะครับ บายบาย